เฮ้ยนี่เรามาถึงทะเลแล้วอะเล่นอะไรดีอะ
เล่น
เล่นน้ำ
เล่น
เล่นบอล
เล่น
เกาะปราสาททราย
เล่น BlueArchive
ถ้าจะเล่นเกมที่ทะเลเนี่ยนะ
เล่น BlueArchive มาที่ไหนก็ได้ทั้งนั้นแหละ BlueArchive เป็นเกมแนว RPG ที่เต็มไปด้วยสาวน้อยน่ารักอย่างเพียบ เกมนี้เนี่ยเราก็จะได้เล่นเป็นเซนเซคอยดูแลลูกศิษย์สาวๆอ้ออ้อ วางแผนการรบให้เขาไปตะลุยด่าน
เฮ้ยแล้วเธอเอาชุดว่ายน้ำมาไหมอะ
ชุดว่ายน้ำหรอ มี
เอ้าแล้วไม่ใส่หรอ
ใส่แล้ว นี่ไงล่ะ ใส่ใน BlueArchive BlueArchive เป็นเกมแนว RPG ที่เต็มไปด้วยสาวน้อยน่ารักอย่างเพียบ เกมนี้เนี่ยเราก็จะได้เล่นเป็นเซนเซคอยดู
เฮ้ยมาวาดรูปทรายกันอุ้ยนี่ไง ชาววาดรูปแมวบนทรายด้วยแหละเฟยวาดอะไรอ่ะ
BlueArchive เป็นเกมแนว RPG ที่เต็มไปด้วยสาวน้อยน่ารักอย่างเพียบเกม
ร้อนจังไหนดูซิว่ามีน้ำอะไรบ้างเอ้ยอันนี้น้ำอะไรน่ะ
BlueArchive BlueArchive เป็นเกมแนว RPG ที่เต็มไปด้วยสาวน้อยน่ารักอย่างเพียบเกม
เฮ้ยไปดูดิฉันเจอหอยยังใหญ่เลยอ่ะสวยมาก
เฮ้ยเจอมือถือแล้วก็มี BlueArchive ด้วย BlueArchive เป็นเกมแนว RPG ที่เต็มไปด้วยสาวน้อยน่ารักอย่างเพียบ
ซื้ออะไรดีเนาะเอาที่ขุดดินละกันเฟยเธอจะซื้ออะไรอ่ะเอ้ยอย่าบอกนะว่าเธอจะซื้อบลู
ซื้อเพชร
เพชรดีจังแล้วเพชรไปทำอะไรอ่ะ
เอาเพชรไปเปิดกาชา เนี่ยดูดิตู้ใหม่เขามีชุดว่ายน้ำด้วยอะ BlueArchive เป็นเกมแนว RPG เฮ้ยจริงๆที่เฟยพาไอชามาวันนี้มีอะไรจะบอกแหละ
อะไรหรอ
ก็นะคือว่า
อะไรหรอเฟยพูดมาเลยสิ
คือว่านะไอชาช่วย เปิดกาชาให้หน่อย
โอ๊ยก็นึกว่าจะอะไรโอ๊ยพูดมาทั้งวันเลยเนี่ยอะไหนเอามาเดี๋ยวเปิดให้ก็ได้
เย้ BlueArchive เป็นเกมแนว RPG ที่เต็มไปด้วยสาวน้อยน่ารักอย่างเพียบ เกมนี้เนี่ยเราก็จะได้เล่นเป็นเซนเซคอยดูแลลูกศิษย์สาวๆอ้ออ้อ วางแผนการรบให้เขาไปตะลุยด่านตัวละครเขาเนี่ยก็น่ารักสุดๆไปเลยอะจ้าระบบการเล่นก็ง่ายง่ายก็แค่จัดทีมสาวๆติดอาวุธไปลุยด่านฆ่า monster แล้วก็คอยกด skill ให้เท่านั้นเองอะ
ง่ายจริง
ใช่ง่ายจริงแล้วก็ระบบอื่นๆก็น่าสนใจนะมีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับศิษย์แล้วก็อาจารย์แถมได้ตกแต่งคาเฟ่ชาเล่เข้าคลาสเจอนักเรียนเพิ่มระดับความ สัมพันธ์ โอ้โห แล้วก็มีล็อบบี้ความทรงจำอันแสนหวานแชทกับสาวๆผ่านโมโมทอล์กลุยภารกิจ raid boss แล้วก็ลง arena ได้ด้วยนะ แล้วก็นะชาจะขาดไปไม่ได้เลยเว้ยก็คือว่าเกมกาชาก็ต้องมีตู้กาชายังไงล่ะ ตอนนี้มีอัปเดต patch ใหม่นะ ชื่อว่าความปรารถนาในฤดูร้อน มีตัวละครอาซึสะแล้วก็มาชิโร่ในชุดว่ายน้ำต้อนรับฤดูร้อนด้วย โอ้โห
ชุดว่ายน้ำ
แซ่บแถมน่ารักเวอร์
โอ้ โอ้
น่าตื่นเต้นมากเลยชา และที่สำคัญนะชา
ว่า
ชารู้ไหม วันเนี้ยมันมีเวลาจำกัดนะ
ไอ
ถึง้แค่วันที่ 8 มีนาคมนี้เท่านั้นเองอะชา
เฮ้ยต้องรีบไปกดแล้วป่ะ
เฮ้ยคุณไอชา
ขา
ดูดิ โอ้โห หน้าตาอันไร้เดียงสาแล้วก็ชุดว่ายน้ำอันแสนน่ารักอันนี้
นั่นมันอาสาชุดว่ายน้ำคุณผมอยากได้มากเลย
ใช่เราต้องรีบฉุดน้องเขาออกมาจากตู้ให้ได้
โอเค
คือเฟยน่ะ เตรียมหมดหน้าตักเตรียมทุ่มทั้งตัวแล้วค่ะคุณไอชา พร้อมกันเลยไหมคะ
พร้อมค่ะ
งั้นเดี๋ยวคุณไอชาบอกเฟยให้กดหน่อยแล้วเดี๋ยวเฟยจะจึ๊บไปนะคะ ตามจังหวะของคุณไอชาน่าจะชอบ
โอเคเลยได้จัดให้กดค่ะ กดตกลงเลย
ไป
จ้า
Let's go
เซ็นชื่อเซ็นว่า อะไรดีอะ
น้องอาซึสะจงโตขึ้น
ทำไมลายเซ็นมันค่อนข้างที่จะ เฮ้ยเฮ้ย
ฮะฮะฮะ
เฮ้ยเฮ้ย
ごきげんよ
ฮะเมื่อกี้มองไม่ทันเลย
เมื่อกี้เห็นลุงอันหนึ่งเห็นลุงอันหนึ่ง
う。レヘナ学園給食部の
ฉันน่ะเห็น
โอ้มาแล้วสีรุ้ง
มาโดยตลอดเอ๊ะ
โอ้
นี่มันไม่ใช่น้อง
โอ้
美食研究会へようこそ。
อาซึสะ
สีรุ้ง
อ่ะดูนะอย่างนั้นเหรอ
給食の味を求めて共に冒険に出かけましょう。
แต่ว่าหน้าอกใช้ได้อยู่เก็บเอาไว้
อ่ะเดี๋ยว
ご主人様と
อันนี้
โอ้
一緒に楽しい一日を始めちゃおう。
ไปดูตื่นเต้นผิดปกตินะ
เฮ้ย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 ลุงมาอีกแล้วลุงมาอีกแล้ว
ใช่ไม่ว่า คือแบบว่า น่ารัก ขนาดไหนก็
อุ้ย
ไม่ได้อยากได้หรอกนะคุณไปเลย
พระเจ้าเข้าข้างนะเนี่ยเอ้ยลุงอ่ะลุงมาอีกแล้ว
ยังไงนะ ก็ไม่อยากได้สักนิดเดียวนะ
แต่ก็ไม่ได้ชุดว่ายน้ำอ่ะหลุดเรทเฉยเลยอ่ะ ครั้งสุดท้ายค่ะคุณไอชา last time โอกาสสุดท้ายที่จะได้น้องมาในครอบครัว
เรียบร้อย สบายใจละ
เรียบร้อย
สบายใจละ
เนี่ยดวงเราไม่เข้ากันน่ะชาก็กดไม่ได้เหมือนกันใช่ไหม
自警団任務の延長です。
โอเคสดชื่นละ
เย้
ไปไปไป อย่าลืมนะคะ BlueArchive เกมมือถือตัวละครสุดน่ารัก
และอีเวนต์ความปรารถนาในฤดูร้อนตู้กาชาชุดว่ายน้ำ
ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้งทาง iOS และ Play Store มาสนุกด้วยกันเยอะๆนะคะ
มาสนุกด้วยกันเยอะๆนะคะ